อันนี้เป็นกระจกติดผนังนะ กำลังติดกาวสองหน้าอยู่ จะเป็นแบบนี้ นี่ จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ตกแล้วก็ไม่แตกนะ ผมจะติดอยู่ที่ประมาณนี้ ตอนนี้กำลังติดกาวสองหน้านะ มันมีหลายขนาดขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะครับ ผมก็เล็งไว้อยู่ที่ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละนะครับ ติดลงเลย ติดลงไป ติดลงไป เรียบร้อย กระจกหนึ่งแผ่น ที่อยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ นี่สำหรับคนไหนที่ต้องการที่อยากจะได้กระจกไปติดตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการ โอเคนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นกันแบบนี้ นี่ โอเคครับผม ลองไปหาใช้กันดูแล้วกันนะครับ